สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปาริตาภาษี รหัสพนักงาน 558175 ประจำอยู่ที่ร้านคิงคองโฟนสาขาโลตัสเดชอุดม วันนี้นะคะจะมานำเสนอจุดขายสำหรับ Samsung Galaxy Z Flip 4 5G นะคะ วันนี้นะคะจะขอยกตัวอย่างนะคะ เป็นอาชีพแม่ค้าออนไลน์นะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะคะเด็กๆก็จะใช้ในเรื่องกล้องนะคะ ส่วนมากเดี๋ยวเรามาดู ตัวกล้องสำหรับตัวSamsung Galaxy Z Flip 4 ของเรานะคะ สำหรับ Samsung Galaxy Z Flip 4 นะคะ ในส่วนของตัวกล้องนะคะ เขาให้ความละเอียดกล้องถึง 12 ล้านพิกเซลนะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะคะ ที่ชื่นชอบในการถ่ายรูปสินค้า product ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการรีวิวสินค้านะคะ หรือว่าโพสต์รูปนะคะขายสินค้าไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada นะคะ ตัวรุ่นนี้เราก็สามารถจัดองศาให้กับตัวสินค้าได้นะคะ วันนี้ก็จะมาขายเป็นตัว เจลแอลกอฮอล์นะคะเนี่ยค่ะแล้วก็สามารถกางออกแล้วก็สามารถจัดองศาในการถ่ายภาพได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถถ่ายภาพเลนส์กว้างนี่ก็จะเห็นเป็นตัว product สินค้านะคะ เวลาที่ลูกค้าจัดฉากต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็กว้างได้สูงสุดถึง 123 องศานะคะ หรือว่าจะถ่ายเป็นเลนส์ซูมเนี่ยค่ะ product มันก็จะ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้สีสันคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวที่2นะคะ ก็จะเป็น ตัว Dual Preview นะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์เนี่ยต้องชอบมากนะคะสำหรับ Dual Preview นะคะ ก็มาพร้อมกับ ตัวกล้องนะคะ อันนี้ก็คือเวลาที่ไลฟ์สดขายสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่บนออนไลน์ TikTok หรือ Facebook นะคะ สมมติว่าเราไลฟ์สดอยู่เนี่ยค่ะ มีเพื่อนเราจดสินค้าจดออเดอร์ให้นะคะ เราก็หายห่วงเลยค่ะ เพราะว่าตัวรุ่นนี้นะคะ เราก็สามารถถ่ายวิดีโอนะคะ หรือว่าถ่ายตัวเองนะคะ เราก็สามารถเห็นตัวเองนะคะ ยังสามารถเห็นใบหน้าเห็นตัวเองเห็นรูปร่างของเราได้นะคะ แล้วก็เพื่อนนะคะ ก็ยังสามารถจดออเดอร์ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าตัวรุ่นนี้เขาจะมีจอด้านนอกด้านในทำให้แสดงผลทำให้ตัวลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวเราเองนะคะ ยังสามารถเห็นตัว Product ได้ด้วยนะคะ สำหรับตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Auto Framing นะคะ ตัวนี้ก็ดีมากๆเลยค่ะสำหรับแม่ค้าออนไลน์ที่ไลฟ์สดขายของเหมือนกันนะคะ หรือว่าถ่ายวิดีโอนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ เนี่ยค่ะทำให้จัดเฟรมนะคะ ไม่ว่าที่ลูกค้าไลฟ์สดขายสินค้าต่างๆนะคะ สมมติว่ามีเพื่อนเราเข้ามาร่วมแจมในการขายสินค้าด้วยนะคะ เราก็ไม่ตกเฟรมด้วยนะคะ เพราะว่าตัว Samsung Galaxy Z Flip 4 ของเราเขาจะจัดเฟรมให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะคะ เราถ่ายไปนะคะ เพื่อนเข้ามาเราก็ยังสามารถเห็นตัวเองแล้วก็เห็นเพื่อน เพื่อนเราก็สามารถจัดฉากตัวเองได้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะถ่ายสินค้าต่างๆ ก็ไม่หลุดเฟรมด้วยค่ะ ตัวAuto Framing ของเราเขาก็จะเป็น AI นะคะ ช่วยในการถ่ายสินค้าด้วยค่ะ แล้วก็เห็นเพื่อนก็สามารถกดออเดอร์ให้เราได้ด้วยนะคะ และเราก็สามารถเห็นตัวเองได้ด้วยค่ะ สำหรับ Samsung Galaxy Zflip4 ของเรานะคะ ราคาเริ่มต้นไม่แพงนะคะ เริ่มต้นแค่ 35,900 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์คนไหนที่ชื่นชอบในการขายสินค้ารีวิวสินค้านะคะ แนะนำเลยค่ะตัวรุ่นนี้นะคะ ตัววัสดุเขาก็แข็งแรงมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ